ก็เกิดคำถามว่าอาจารย์ได้เชิญไหม เชิญปู่มาหรือยังทุกท่านครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนในคลิปที่ท่านเห็น แพนายบิ๊กแพล่องดิสโก้เทค VIP ครบวงจร จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้มีคิวปั้นปู่ตาไฟครับขนาด 5 นิ้ว อย่างที่บอกไปครับ ขนาดเล็กไม่ใช่ว่าจะปั้นง่ายนะครับ เวลาเท่ากับขนาด 9 นิ้วเลย คือประมาณ 40-50 นาที ในแต่ละองค์ จิตกำลังสมาธิ ต้องแน่วแน่ครับในการสร้างในการปั้น ไม่งั้นผลงานออกมาไม่ดีแน่ รับรู้ถึงครูท่านไม่ได้แน่ ทุกๆองค์ของอาจารย์ ใช้จิตใช้กำลังสมาธิอย่างแน่วแน่ครับ เพื่อจะสร้างสรรค์ผลงาน รูปปั้นครูบาอาจารย์ ออกมาให้คนได้บูชาแต่ละองค์ ทุกท่านอาจจะเห็นว่าง่ายครับ อาจจะเห็นว่าแป๊บเดียว แต่กว่าอาจารย์จะผ่านเรื่องราวต่างๆมา การฝึกฝนความมุมานะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การที่จะสัมผัสบารมีครูท่านในแต่ละครั้งแต่ละองค์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ บางครั้งทุกคนเห็นอาจารย์ไลฟ์ก็เกิดคำถามว่าอาจารย์ได้เชิญไหม เชิญปู่มาหรือยังทุกท่านครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนในคลิปที่ท่านเห็น การเชิญก็ไม่ได้เชิญมั่วตัว มันต้องมีเวลามีวาระ แต่ทุกๆองค์ที่อาจารย์จะส่งรูปให้ดู หลังคิวนั้นได้ปั้นเสร็จแล้ว นั่นหมายความว่าครูท่านมาประสิทธิ์แล้วอาจารย์ถึงส่งให้ชมนะครับ บางท่านอาจจะปั้นไว้แล้ววันสองวัน กว่าจะได้ประสิทธิ์อาจารย์ก็ส่งตามไปให้
ประคูลทัพละองค์ประคูลทางละมาเป็นละที่ตังก่อนครูจ้าปัลจะสิงคอนไหววละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลู
เชือกโยคี กลิ่นครูสำหรับบูชาฤาษี กลิ่นความสำเร็จสำหรับองค์พ่อพระพิฆเนศ กลิ่นความเมตตาสำหรับแม่กาลีและเทพสตรีทุกๆองค์ จุดเพื่อบูชาให้ท่านเมตตาสิ่งที่ขอจะได้สมหวัง ใครที่อยากจะสัมผัสถึงครูบาอาจารย์หมั่นนั่งสมาธินะครับทำจิตให้นิ่งให้ว่างเข้าไว้ และลึกนึกถึงครูบาอาจารย์วันนี้คุณอาจจะสัมผัสไม่ได้อาจจะสัก1อาทิตย์2อาทิตย์3เดือน4เดือน5เดือน หรือปี2ปี ก็หมั่นฝึกฝนไว้นะครับ ก็แล้วแต่บุญเก่าของใครจะได้เจอกัน
บรมครู
กำลังสมาธิ จะทำให้คุณสัมผัสได้เองครับ
สนองได้เห อมใส เมื่อปู่สดาบละเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการาม
ลงมา เพื่อทานอยู่ของแกเป็นครู ของแกจา ลาดนากันนี้อาลาดนาเชิญมุ
ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ จิตใจกำลังเข้าสู่ภาวะปกติครับ ความรู้สึกเริ่มกลับมา และนี่ครับคือปู่ตาไฟขนาด 5 นิ้ว ท่านใดสนใจจองคิวปั้นหรือชมคลิปเต็มได้ทางเพจนะครับ ขอบคุณครับ